นี่นะครับตัวอีกตัวหนึ่งที่ถูกมากๆเลยวันนี้นะครับ ของโปร TikTok Shop นะครับ ตัวนี้น้ำยาเคลือบเงาสีรถยนต์นะครับ สามารถใช้กับมอเตอร์ไซค์ได้รถยนต์ได้นะครับ ตัวนี้ป้องกัน UV ได้ตัวนี้งานดีมากแล้วก็แบบใช้ง่ายเป็นสเปรย์แบบฉีดฟืดฟืดฟืดเลย ใช้ง่ายมากปกตินะครับ ขวดละ100กว่าบาท วันนี้นะครับ TikTok Shop เหลือในตะกร้านี่ให้ดูมาดูเลย นี่นะครับที่เห็นได้ชัดเลย เท่าไหร่เอิญ
74 บาท
74 บาทนะครับ ถูกมากขวดละ74 บาทนะครับหนึ่งขวดนะครับ ขนาดใหญ่มากนะครับ500 ลิตรนะครับ500 ลิตร เยอะมากเฮ้ย500 ลิตรเยอะไป500 มิลลิลิตรนะครับ <laughs> แหมเยอะไป500 ลิตรแม่งเยอะมากเลย500 มิลลิลิตรนะครับ ใครสนใจนะครับ สเปรย์ตัวนี้ใช้ฉีดดีมากเคลือบเงาแบบรถสีเหอนะครับรถทำเก็บงานใหม่ๆเปลี่ยนชุดสีใหม่ๆใช้ตัวนี้สีเงาทนทานเคลือบให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เท่าไหร่นะ70เท่าไหร่นะ
75ค่ะ
75หรือ74 ให้ดีให้ดี74
75
บาท74 บาท ไม่เชื่อลองกดดูเผื่อบางคนได้ถูกกว่านี้ไป